สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะ วันนี้มาจัดทีเด็ดไปแล้ว3ตัวเลยแล้วกันนะครับผมเมื่อวานขออภัยนะครับผมวันนี้มาขอแก้มือหน่อยเมื่อวานก็เข้าแค่ตัวเดียวนะ ไปดูที่คู่แรกนะผมไล่เรียงตามเวลานะ เป็นบอลบุนเดสลีกานะครับผมเยอรมันก็เป็นคู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมต้อนรับการมาเยือนของมุนเช่นกัดบักนะบาเยิร์นก็ฟอร์มพัฒนาหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนกัดบักนะครับผมก็ไม่ชนะใครเลยนะเสมอไปนัดเดียวที่เหลือแพ้รวดนะครับ head to head ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นกัดบักทำบาเยิร์นแสบมากกดบาเยิร์นไปถึง 5-0 นะ แต่นัดล่าสุดของบาเยิร์นกดวัวบวกไปถึง 4-0 กดตุ๊ดการ์ดไป 5-0 คือโหดมากนะสำหรับบาเยิร์น ส่วนกัดบักนะผม นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์มา 1-1 นะแต่ว่าตอนแรกการมาเยือนของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมโดนไป 3-2 โดนไลซิกไปเยือนไลซิกก็โดนมา 4-1 ถือฟอร์มหนักมากนัดนี้ผมว่าบาเยิร์นต้องแก้แค้นแน่นอนนัดนี้ผมว่า ยิง 2 ยังไงก็ชิวๆแล้วผมว่า 3-4 ลูกต้องมาแน่นอนนัดนี้มองไปที่บาเยิร์นมิวนิกได้เลยนะครับแล้วไปดูที่ลีกเอิงอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นบอกโดนะตอนแรกก็ไปเยือนของโอลิมปิกมาเซยเตะเวลาตี 3ตรงนะครับผมบอกโดก็ถือว่าฟอร์มใช้คำว่ากลางๆมากนะผมชนะ2เสมอ1แต่2นัดล่าสุดแพ้มานะครับผมส่วนมาร์เซยถือว่าฟอร์มดีมาก5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเสมอแค่นัดเดียวที่เหลือชนะหมดเลยนะครับ นัด head to head ที่เคยเจอกันนัดแรกนะผมก็เป็นบอกโดไปเยือน มาร์เซยด้วยนะครับผมก็ทำได้แค่เสมอ 2-2 นะสำหรับมาร์เซยแล้วก็บอกโดนัดล่าสุดนะครับผมเป็นบอลถ้วยนะผมไปแพ้แบสมา 3-0 นะครับผมในลีกก็แพ้ลิวมา 3-2 ก็ถือว่ายับมาก2นัดหลังสุดส่วน มาร์เซยนัดล่าสุดก็ชนะชูวินี่มาถึง 3-0 นะครับผมในลีกนะครับผมก็เสมอแรง 1-1 นะครับผมเสมอแรง 1-1 แต่ว่าถ้าพูดถึงทุกอย่างแล้วความต้องการแต้มของมาร์เซยนะผมถ้าชนะนัดนี้ก็แซงนี้ขึ้นมาอยู่ที่2นะผมว่ายังไงก็ด้านนี้ขอมองไปที่โอลิมปิกมาร์เซยได้เลยนะผมว่ามั่นใจว่ามาร์เซยมาแน่นอนนะครับไปดูคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นบอลถ้วยของอังกฤษนะ FA คัพนั่นเองก็เป็นคู่สวินดอนนะครับผมเจอกับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็แมนซีนะครับผมก็ใส่เสื้อมาด้วยนะสวินดอนนะผมฟอร์มมาด้านหลังตัวก็ชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ส่วนแมนซีนะผมไม่แพ้ใครเลย head to head นัดล่าสุดนะครับผมแมนซิตี้กดไปถึง 2-0 นะครับนัดล่าสุดของสวินดอนนะผมก็ชนะนอร์ทแฮมป์ตันไปถึง 5-2 ส่วนแมนซิตี้นะผมนัดล่าสุดก็ชนะอาร์เซนอลมาถึง 2-1 นะครับผมตอนนี้นะผมก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจของแมนซิตี้นะครับผมก็แน่นอนครับผมเป๊ปติดโควิดเรียบร้อยแล้วแล้วรวมแล้วว่าผลโควิดของแมนซิตี้รวมแล้วทั้งหมด 21 คนน่ะรวมสตาฟโค้ชไปแล้ว 14 และนักเตะตัวหลักอีก 7อ่ะแต่ว่าแน่นอนแล้วมีฟิลโฟเดนกับชินชินโก้นะผม2ตัวที่ว่าแน่นอนอยู่แล้วที่ว่าอาจจะเป็นแน่นอนแล้วอีก 5 คนเราต้องไปเดาเอาเองนะครับผมว่าข่าวยังออกมาไม่ได้เลยและ line up ตอนนี้ก็ดูยากมากนะครับผมแต่ ผมมองแล้วว่าอาจจะเป็นดาวรุ่งทั้งทีมนะน่าจะมีโอกาสของพาเมอร์ที่ได้ลงนะครับผมแน่นอนนะผมว่ากองกลางกองหลังอาจจะมีตัวจริงลงนะครับผมแต่นั้นนี้ยังไงผมก็มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กินขาดนะผมมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลย